การช่วยเหลือนะคะสำหรับคนไทยที่อยากจะกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
มีแผนอย่างไรบ้างซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้ไปพูดคุยกันนะคะกับท่านธานีแสงรัตน์ค่ะอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะสวัสดีท่านอธิบดีค่ะ
สวัสดีท่านทิบดีครับ
สวัสดีครับคุณจิรายุและคุณโนวดีครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนถามสถานการณ์ล่าสุดจากท่านก่อนได้ไหมคะว่าที่ยูเครนสถานการณ์ตอนนี้คือยังมีเรื่องของการ ยิงหรือว่า มีการ รุกจากทางฝั่งรัสเซียอีกหรือเปล่าคะท่านคะ
สถานการณ์ในภาพรวมนะครับก็มีเหตุการณ์ มีเหตุการณ์ระเบิดนะครับมีการส่งกำลังทหารจากรัสเซีย เข้าไปในยูเครนนะครับก็
ค่ะ
น่าจะเกินเลยสองแคว้นที่อยู่ติดกับรัสเซีย แล้วนะครับในยูเครนนะครับ
อือฮึ
ก็ก็จะเห็นภาพ มีความ วุ่นวายนะครับโกลาหลในในยูเครนอยู่พอสมควรนะครับ
อือฮึ
ครับ
รวมไปถึงกระทบถึงการคมนาคมขนส่งนะครับทางทางบกทางทั้งชื่อทางน่านฟ้าเนี่ยปิดแล้วนะครับ
อือฮึอือฮึ
ส่วนทางบกเนี่ยก็ประชาชนก็ใช้รถยนต์ส่วนตัวออกมา เพื่อจะอพยพนะครับ ออกจากพื้นที่นะครับก็ก็จะมีความติดขัดแน่นพอสมควรนะครับ
อือฮึอือฮึค่ะท่านอธิบดีตกลงคราวนี้ที่รัสเซียรุกเข้าไปเนี่ยหรือว่ามีการยิงเข้าไปเนี่ยตกลงไปถึงเคียฟไหมคะ
ผมผมยังไม่เห็นรายงานนะครับแต่ว่า
อื
ครับ
ก็เท่าที่ติดตามข่าวก็เข้าเข้าไปน่าจะเกินเลยสองสองแคว้นนะครับ
ม
ที่ที่ที่ติดกับรัสเซียแล้วนะครับ
อือฮึ ค่ะค่ะทีนี้เนี่ยคืออย่างคนไทยที่เราอยู่ที่รัสที่ยูเครนตรงนี้เนี่ยจะเป็นในในส่วนใดของประเทศล่ะคะหรือว่ากระกระจายกันอย่างไรล่ะคะ
ครับคนไทยมีจำนวน สองร้อยห้าสิบสาม คนนะครับในยูเครนที่สถานเอกอัครราชทูตที่วอร์ซอได้ลงทะเบียนไว้นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่อยู่ที่กรุงเคียฟนะครับแล้วก็อยู่ที่เมืองโอเดสซากรุงเคียฟไม่อยู่ตรงกลางประเทศยูเครนนะครับ
อืม ค่ะ
โอเดสซาจะอยู่ทางใต้ติดกับทะเลดำนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็มีที่เมืองเลวินนะครับอีกลวิฟอีกส่วนหนึ่ง
โลวิฟ
ลวิฟ
นะครับ
อืม
แต่ก็มีกระจัดกระจายอยู่เมืองเล็กเมืองน้อยอยู่บ้างนะครับ ในตอนนี้ท่านทูต เชษฐพันธ์นะครับ
ค่ะ
ได้ตั้งศูนย์ ช่วยเหลือคนไทยในยูเครนแล้วนะครับที่เมืองลวิฟนะครับ โดยสถานทูตที่วอร์ซอของเราเนี่ยส่งทีมเข้าไปแล้วนะครับ
อืม
ครับ
มีมีเจ้าที่สถานทูตเข้าไป สามท่านมีเจ้าที่ท้องถิ่นเข้าไปด้วยมีล่ามเข้าไปด้วยนะครับเพื่อตั้ง ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือคนไทยในยูเครนนะครับ
อือฮึ
โดยเลือกใช้โรงแรมนะครับที่ที่ในเมืองลวิฟนะครับเป็นฐานในการรวบรวมคนไทยนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้คนไทยส่วนใหญ่นะครับจำนวนร้อยกว่าคนนะครับก็แสดงความประสงค์นะครับที่จะมา รวมตัวกันที่เมืองลวิฟนะครับเพื่อดูสถานการณ์แล้วก็เตรียมที่จะ อพยพออกจากยูเครนนะครับถ้าสถานการณ์ ยังไม่ดีขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
อืม
อืมคือก็แสดงว่าก็มีคนไทยบางส่วนก็อาจจะตัดสินใจอยากจะอพยพบางส่วนก็อาจจะอยากรอดูสถานการณ์อยู่ก่อนใช่ไหมคะท่าน
ครับ
แบบนั้นไหมคะ
ใช่ครับคือส่วนส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยที่เราลงทะเบียนเนี่ยมีสองร้อยห้าสิบสามคน
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร้อยกว่าคนเนี่ยนะครับก็มามาเริ่มเริ่มขยับตัวเดินทางมาที่เมืองลวิฟแล้วนะครับ
อื
ครับ
ม
จะมีคนไทยอีกบางส่วนจำนวนไม่มากนะครับที่มีครอบครัวเป็นชาวยูเครนนะครับ
ครับ
หรืออาจจะดูแลธุรกิจในยูเครนจำนวนไม่มากก็ก็อาจอาจจะไม่ได้ออกมานะครับ
อ๋อ
อืม
แต่แต่ส่วนใหญ่แสดงความประสงค์ที่จะมาที่เมืองลวิฟนะครับ ในส่วนของกรมการกงสุลและก็ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับกระทรวงการต่างประเทศตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
คนไทยในยูเครนนะครับเช่นเดียวกันเพื่อประสานงานกับสถานทูตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ครับ
มีรองปลัดกระทรวงเป็นหัวหน้าทีมนะครับอันนี้ก็จะประสานเกี่ยวกับเรื่องการจัดเที่ยวบินนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เหลือสองทางเลือกที่ผมเคยเรียนในทางสื่อนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดิมมีสามทางเลือกคือจะบินออกจากยูเครนทีนี้ไม่ได้ละน่านฟ้าปิด ก็จะเป็นการจัดเที่ยวบิน
อืม
จากวอซอนะครับเป็นเที่ยวเช่าเหมาลำอันนั้นเป็นทางเลือกที่หนึ่ง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทางเลือกที่ทางหรือทางเลือกที่สามนะครับเดิมนะครับแต่ ทางเลือกที่สามก็จะจัดเที่ยวบินจากประเทศไทยไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมการ นะครับทั้งสองทางเลือกที่เหลือเนี่ยแหละครับ
อ๋อทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเที่ยวบินจากวอร์ซอก็หมายความว่าคนไทยจากลวีฟที่เป็นจุดศูนย์กลางที่ศูนย์ปฏิบัติการของเราเนี่ยก็คือต้องมาที่วอร์ซอใช่ไหมคะท่านก็จะมาทาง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 ถนนใช่ไหมคะทางบกทางบกใช่ไหมคะ
ทางบกครับ ทั้งทั้งตอนนี้ตอนนี้การเดินทางใช้เป็นการเดินทางทางบกทั้งหมดนะครับ
อืม ทางบก
อืม
นะครับท่านทูตก็เตรียม จัด รถเช่านะครับเป็นรถบัสนะครับไปไปรับน่าจะรับที่โอเดซ่าน่าจะได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่เมืองอื่นอีกบางส่วนนะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับจากนั้นเมื่อรวมกันที่ลวิฟเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ครับก็จะเดินทางถ้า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 สถานการณ์ ทุกคนตัดสินใจเดินทางเนี่ยก็จะเดินทางต่อไปที่วอร์ซอครับ
อ๋อ
เพื่อจะเดินทางต่อครับที่ประเทศไทยนะครับ
อืม
อืมค่ะทีนี้เนี่ยเรามีกำหนดวันไว้บ้างคร่าวๆหรือยังคะท่านว่าอ่ะถ้ามารวมกันที่วอร์ซอได้ เอ่อละแล้วเราจะเอ่อ เดินทางให้ให้ทางคนไทยเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะจะเป็นช่วงสักกี่อีกสักกี่วันหรือแบบเนี้ยค่ะท่าน
เอ่อยังไม่ได้กำหนดวันนะครับตอนนี้อยู่ในการดำเนินการต้อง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 ดูสถานการณ์กันวันต่อวันนะครับในขณะที่เราเตรียมการเรื่องเที่ยวบินให้เรียบร้อยเนี่ย
ค่ะ อืม
ทางทางบกที่ลวิฟเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือเนี่ยก็เตรียมการที่จะเอาคนไทยเข้ามามามาที่ลวิฟก่อนในช่วงนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับ และจึงและจึงเดินทางต่อไปที่ไปที่วอร์ซอครับ
อ๋อ
วอซอ
อ๋อแล้วแต่ละจุดแต่ละจุดในยูเครนที่จะมาถึงลวิฟนี่คือมันไกลมากไหมคะท่าน
อ๋อ ผมว่าไกลนะ
ไกลไหม <chuckles> เหมือนไกลเนาะ
ใช่ครับ ครับคือคือในในใน ในในยูเครนก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เมืองลวิฟเนี่ยอยู่ห่างจากกรุงเคียฟประมาณห้าร้อยสี่สิบกิโลกิโลเมตรนะครับ
นั่น
อ๋อค่ะ
ใช้เวลาเดินทางทางตะวันตกนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ
ครับผม
แปดถึงเก้า ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
แล้วเมืองลวิฟนี่ก็อยู่ห่างจากเมืองโอเดสซาที่อยู่ทางใต้ของประเทศเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ประมาณแปดร้อยกิโลเมตรใช้เวลาเดินทางทางบกประมาณสิบถึงสิบสี่ชั่วโมง
อืม รถ
สิบสี่ชั่วโมง
รถรถไฟความเร็วสูงที่เขาทำไว้ตั้งแต่ช่วงยูโรสองพันสิบสองของฮุนไดอะครับมันยังเดินทางได้อยู่ไหมครับตอนนี้
นะครับ ตอนนี้รถไฟการเดินทางทางรถไฟในยูเครนเดินทางไม่ได้นะครับ
ไม่ได้อื
นะครับ
ม
อืม
ไม่ได้นะครับต้องใช้เดินทางทางทางถนนนะครับ
ถนนอย่างเดียว
ผมเรียนอีกนิดนึงคือทาง
ครับ
ลวิฟเนี่ยนะครับลวิฟเนี่ยอยู่ในยูเครนใกล้พรมแดนโปแลนด์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าว่าระยะทางจากลวิฟเข้ามาในโปแลนด์และเดินทางต่อไปยังวอร์ซอนั้น
ค่ะ
จะใช้เวลาจะใช้ เป็นระยะทางประมาณสี่ร้อยกิโลเมตร
อ๋อ
ครับ
สี่ร้อยกิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาเดินทางประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงในเวลาปกตินะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องเพิ่มเวลาการเดินทางผ่านแดนจุดผ่านแดนที่ชายแดนยูเครนกับโปแลนด์อีก
ครับ
ปกติใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับแต่ในสถานการณ์ที่แออัดแบบนี้ผมคิดว่าก็คงใช้เวลามากกว่านั้นนะครับอันนี้อันนี้ก็ต้องเรียนให้พี่น้องคนไทยทราบนะครับเรา
อืม
อืม
เราดำเนินการกันเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
ครับ
อืม ทีนี้ตอนนี้คือเอ่อสถานการณ์ที่นั่นเนี่ย คือมีคนยูเครนอะไรก็ก็หาหาทางหนีที่ไล่จะอพยพ ไปเหมือนกันใช่ไหมคะท่านอธิบดี คือไม่ใช่มีแค่ว่าคนไทย
อืมอืมครับ
คือของคนยูเครนเองเขาก็จะต้องพยายามหาทางไปเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็ก็มีคนคนยูเครนในในประเทศเขาก็มีการมีการเดินทางนะครับ
อืม
ครับ
อืม
ไปทางบกครับก็ทำให้ถนนหนทางก็ค่อนข้างจะ
อืม
แน่นขนาดมากพอสมควรครับ
อ๋อ
อ๋อสถานการณ์ในในกรุงเคียฟตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคือร้างผู้คนแล้วอพยพหมดแล้วเหรอครับ
อืม
นับนับถึงเมื่อคืนนะครับก็ก็กลางคืนก็ค่อนข้างจะเงียบครับ
ครับ
แต่ก็มี
อืม
มีได้ยินเสียงระเบิดเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเป็นระยะระยะครับ
อืม อืมแต่คือโดยรวมแล้วคือยังมันปลอดปลอดภัยไหมคะในเรื่องของการเดินทางเอ่อจากจุดเนี่ยค่ะทั้งเคียฟทั้งโอเดสซามาที่ลวีฟแบบเนี้ยค่ะ
อืม ที่เราแนะนำ อืม
คือคือยูยูเครนเนี่ยเอ่อ ทางทางภาคตะวันทางภาคตะวันออกของประเทศที่อยู่ติดกับรัสเซียก็เป็นพื้นที่ที่ มีเหตุการณ์รุนแรงนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอ่อส่วนลวีฟเนี่ยอยู่ทางตะวันตกของประเทศใกล้มาทางโปแลนด์
ครับ
ถ้าถ้าถ้าท่านดูแผนที่เนี่ยนะครับก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เห็นว่า ค่อนข้างจะห่างออกมานะครับห่างออกมามากพอสมควรนะครับห่างจากกรุงเคียฟถึงห้าร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับ
อือหืออืม
ครับครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเอ่อก็ก็เอ่อผมคิดว่าความเรื่องเรื่องการสู้รบเรื่องอะไรก็คงยังยังห่างอยู่นะครับที่ลวีฟนะครับ
อืมค่ะนะคะอ่ะทีนี้ก็แนวทางที่ท่านเล่าให้ฟังก็คือน่าจะเป็นใช้วิธีว่าอ่ะมีเที่ยวบินจากวอร์ซอ
อืม
กลับมายังประเทศไทยอันนี้น่าจะเป็น เอ่อช่องเลือกทางเลือกนี้เป็นเป็นหลักใช่ไหมคะส่วนอีกทางเลือกหนึ่งทางเลือกที่สามที่ว่าของเราส่งเที่ยวบินไปเนี่ยอันนี้ยังต้องใช้อยู่ด้วยไหมคะต้องใช้แนวทางนั้นด้วยไหม
เราเราเราเตรียมการไปพร้อมๆกันนะครับทั้งทั้ง
ค่ะ
ครับ
ทางเลือก เพื่อเปิดเพื่อเปิดทางเลือกนะครับให้ให้มากที่สุดนะครับเตรียมเตรียมการไปทั้งสองทางเลือกครับ
อืม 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 อืมค่ะนะคะทีนี้ตรงนี้ที่ท่านประมวลดูแล้วมีข้อกังวลอะอะไรอยู่บ้างไหมคะสำหรับการช่วยเหลือคนไทยที่นั่นนะคะ
อืม
เท่าที่ผมฟังรายงานจากท่านทูตนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เรื่องของการเดินทางทางบกในในยูเครนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ค่อนข้างจะถนนหนทางค่อนข้างจะแน่น และเรื่องของความ
อืม
รถเช่านะครับเรื่องของบริการภาคพื้นดินต่างๆก็ต้องก็ต้องพยายามหามากพอสมควรตอนนี้เราได้เราได้รถเราได้รถแล้วจาก
อืม
ครับ
จากลวิฟไปไปรับคนไทยที่โอเดสซา
อืม
ตอนนี้ส่วนส่วนนี้เราเราได้แล้วแล้วก็อยู่ในระหว่างดำเนินการแต่แน่นอนนะก็เรื่องการความความหนาแน่นของการสัญจรทางบกเนี่ยแหละครับที่ ที่ผมผมผมถ้าถูกสังเกตฟังจากท่านทูตเนี่ยก็ดูดูจะค่อนข้างแน่นเป็นสิ่งเป็นสิ่งท้าทายพอสมควรนะครับ
อืมค่ะค่ะ
อืมนะฮะ
จะต้องมีด้านอื่นๆที่เราจะต้องมีปฏิบัติการอะไรเพิ่มเติมไหมคะหรือว่าศูนย์ปฏิบัติการที่เราตั้งขึ้นมาจะมีภารกิจบทบาทอื่นๆด้วยอีกไหมคะนอกเหนือจากการอพยพคนไทยกลับมาเนี่ยค่ะ
เอ่อเรื่องเรื่องการอพยพคนไทยเป็นภารกิจหลักนะครับแต่ก็
ค่ะ
ครับ
จะมีในรายละเอียดนะครับในแง่ของการประสานงานเตรียมการต่างๆการ
ครับ
อือฮึ
ประสานงานสื่อสารกับคนไทยให้ทั่วถึงในยูเครนนะครับ
ครับ
การจัด ระบบฐานข้อมูลของคนไทยที่มา รวมตัวกันที่ลวิฟนะครับทีมทีมงานเราก็ต้องจัดการ
อือฮึ
ฐานข้อมูลให้เรียบร้อย
อือฮึ
การจัดทำเอกสารการเดินทางผ่านแดนนะครับผู้เดินทางต่างๆมีใครหลง ทำหายอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ
อือฮึ
เรื่องของพิธีการเดินทางข้ามแดนเข้ามาในโปแลนด์นะครับ
อือฮึ
ต้องมีวิธีการตรวจค้นข้อมูลอย่างไรต้องขอวีซ่าไหมในรายละเอียดพวกนี้นะครับ
ครับ
อือฮึ
ครับ
ที่สถานทูตเราก็จะดูแลทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะค่ะแต่อย่างที่ยูเครนนี่คือเรามีสถานทูตไหมคะท่านอธิบดีหรือว่าเรามีเป็นแบบ
อืมเนี่ย
ที่ที่ที่ยูเครนเราเราไม่มีสถานทูตนะครับ
มีครับ ไม่มีอะไรฮะ
แต่
อืม
เรามีสถานทูตอยู่ที่วอร์ซอนะครับ
อ๋อ
ซึ่งท่านทูต สถานทูตเราที่วอร์ซอเนี่ยก็ใช้เป็นสถานทูตที่ดูแลยูเครนทั้งประเทศ นะครับถือว่ายูเครนเนี่ยอยู่ในเขตอาณาของของของสถานทูตของเราที่โปแลนด์นะครับแต่โชคดีเหมือน
อ๋อ
อ๋อ
กันครับว่าเรามีมิตรของประเทศไทย
ครับ
เป็น ที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครน
อืม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านทูตก็ได้โทรศัพท์ประสานงานขอความสนับสนุนจากที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนซึ่งก็รับปากอย่าง อย่างอย่างแน่นอย่างอย่างอย่างหนาแน่นนะครับว่า
ค่ะ
ครับ
จะสนับสนุนการปฏิบัติการของเราอย่างเต็มที่นะครับ
อือฮึ
ในในในยูเครนครับ
อ๋อค่ะค่ะอย่างอย่างคนไทยที่อยู่ที่ยูเครนนี่ส่วนมากประกอบอาชีพอะไรล่ะคะท่านคะพอจะทราบข้อมูลไหมคะ
ครับผมอ๋อ อ๋อผม
ส่วนใหญ่เป็นพนักงานในในร้านนวดนะครับในร้านสปานะครับ
อ๋อ
ทั้งทั้งหมดเนี่ยตัวเลขคือสองร้อยห้าสิบสามคนเลยนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นบางส่วนก็เป็นลูกจ้างนะครับที่มีนายจ้างเป็นเจ้าของร้านธุรกิจเหล่านี้ครับเป็นชาว
อืม
ค่ะ
ครับ
ยูเครน เพราะฉะนั้นสถานทูตเราก็เลยต้องมีต้องใช้แอปพลิเคชันของ Telegram ของของยูเครน
ครับ
อืม
นะครับในในการสื่อสารกับกับเจ้าของธุรกิจชาวยูเครนด้วยควบคู่ไปกับ
อืม
ไลน์กลุ่มที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ควบคู่ไปกับ Facebook ควบคู่ไปกับฮอตไลน์นะครับของสถานทูตเองนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อที่ผมเห็นผมเข้าใจผิดดูก็มีเอ่อที่เคยไปถ่ายรูปมันคือสถานกงสุลไทยในยูเครน ที่เคียฟแต่อันนั้นเขาไม่ได้มีหน้าที่มาดูแลเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
คือ คือตอนนั้นเนี่ยเป็นเรามีกงสุลกิตติมศักดิ์
ครับ
อืม
ของไทยในยูเครนซึ่งเป็นคนยูเครนเนี่ยแหละครับตอนแต่ตอนหลังเนี่ยเขาเขาไปได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาที่ประธานาธิบดีก็กลายคือก็เป็นมิตรเขาเป็นคนที่รักประเทศไทยเป็นมิตรประเทศไทยเราได้สร้างความเครือข่ายสัมพันธ์ไว้มาเป็นเวลายาวนานนะครับ
ครับ อ่า อ๋อ ครับ
จนบัดนี้ก็ได้ได้ได้เขาช่วยเหลือท่านทูตอยู่ครับช่วยสถานทูตของเราอยู่ครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้อยากจะให้ท่าน เอ่อ ช่วยให้บอกพี่น้องประชาชนคนไทยหน่อยนะคะ ประเมินสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ย ดูแล้วเนี่ยแนวโน้มของสถานการณ์จะเป็นอย่างอย่างไรอะคะ สถานการณ์ในยูเครนเนี่ยล่ะค่ะ ดูท่าทีของทางฝั่งรัสเซียแล้วด้วยนะคะ
ก็อยากเรียนพี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้สถานการณ์ในยูเครน
ค่ะ
คือรัสเซียก็เข้ามาในยูเครนในในในหลายพื้นที่นะครับ
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดของเราในฐานะของสถานทูตของเราที่ต้องดูแลคนไทย
อือฮึ
อย่างเต็มกำลังความสามารถเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือการอพยพโยกย้ายเตรียมแผนคนไทยให้ออกมาจากพื้นที่ที่มีความรุนแรงให้มากที่สุดและก็เร็วที่สุด
ครับ
โดยใช้เครือข่ายของตัวช่วยของเราในยูเครน
อืม
นะครับนำออกมาที่ลวิฟแล้วก็อาจจะเดินทางต่อเข้ามาในโปแลนด์
อือฮึ
ในโอกาสแรกครับเขา
อืม
ค่ะ
คงนับกันเป็นวันๆครับ
อือฮึค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนสถานการณ์ในนั้นล่ะคะ ประเมินดูแล้วน่าจะ เอ่อ ทิศทางมันจะเป็นอย่างไรอะคะ
มันจะไปทั่วเลยไหมฮะหรือว่าเขาจะเลือกเฉพาะเมืองอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับคือเหมือนว่าคนไทย
ที่คงคาดเดา
ฮะ
คงคาดเดาแผนของรัสเซียลำบากนะครับ
ครับครับ
อื ม
นะครับ
อืมคือเราก็มองว่าคนไทยควรจะออกมาก่อน ดีกว่าถูกไหมฮะประมาณนั้น
ครับตอนนี้ก็ตอนนี้เราก็ต้องพาคนไทยออกมาให้ห่างที่สุดแล้วก็ในที่สุดก็อาจจะต้องเดินทางกลับประเทศไทยครับ
ครับ
อื
อืม
ม ค่ะ ส่วนอย่างเรื่องของท่าทีของประเทศไทยต่อกรณีที่เกิดขึ้น อันนี้เราต้องจำเป็นต้องมีท่าทีอะไรออกมาไหมคะ หรือว่าเราจะมีต้องมีนโยบายอะไรออกมาไหมคะ
ครับท่าทีของเราเนี่ย
นโยบายด้านการต่างประเทศของเราค่ะ
เอ่อเอ่อเมื่อเมื่อวานนี้เราได้มีท่าทีนะครับเพราะว่าเราติดตามสถานการณ์พัฒนาการในยูเครนอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทวีความตึงเครียดในยุโรปนะครับแล้วก็ประเทศไทยเราแสดงความห่วงกังวลอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
เอ่อเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าจะมีผลกระทบต่อไปกว้างไกลไม่เฉพาะในยุโรปเท่านั้นนะครับ
อือฮึ
เราสนับสนุนความพยายามที่ที่ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์นะครับอย่างสันติผ่านการหารือ ครับเพราะว่าสถานการณ์ในยูเครนเนี่ยจะส่งผลต่อสถานการณ์มนุษยธรรม นะครับที่ยูเครนแล้วก็ในในยุโรป
ครับ
รวมไปถึงความเชื่อมั่น ทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเมืองระดับโลกนะครับอันนี้ก็จะมีผลไปพอสมควรนะครับ
อือฮึ อือฮึอืม
และเป็นหน้าที่ของประเทศไทยครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะวันนี้ได้ข้อมูลชัดเจนนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ